น้องหมวยค่ะ น้องหมวยเขาบอกเขาเป็นโรคเกี่ยวกับทางระบบประสาทก็คือโรคประสาทชนิดหนึ่ง ต้องแบ่งแยกก่อนนะคะ ระหว่างโรคซึมเศร้ากับ โรคประสาทอีกหลายๆตัว โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าที่จะมีหนึ่งอยู่ในนั้นก็คือไบโพล่าแน่นอนอยู่แล้วนี่คือโรคซึมเศร้า สวัสดีค่ะเมย์ค่ะโฆษกหญิงกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันนะคะ วันนี้เมย์ขอแตกประเด็นไปจากการเมืองแล้วกัน มันก็อยู่คาบเกี่ยวในการเมืองแหละ แต่ว่าเมย์อยากจะมาพูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่ตอนนี้มันมีน้องคนนึงที่เขาออกมา ออกมาใส่ชุดนักเรียนทุกคนต้องรู้รู้จักน้องหมวยใช่ไหมคะ น้องหมวยค่ะ น้องหมวยเขาบอกเขาเป็นโรคเกี่ยวกับทางระบบประสาท ก็คือโรคประสาทชนิดหนึ่ง ต้องแบ่งแยกก่อนนะคะ ระหว่างโรคซึมเศร้ากับ โรคประสาทอีกหลายๆตัว โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าที่จะมีหนึ่งอยู่ในนั้นก็คือไบโพล่าแน่นอนอยู่แล้วนี่คือ แล้วก็จะมีอีกโรคเขาเรียกอะไรนะ โรครำลึก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโรคซึมเศร้า แต่ส่วนที่น้องเขาเป็นเนี่ย panic panic เป็นโรคเกี่ยวกับบุคลิกภาพผิดปกติแบบสุดโต่งค่ะ panic หรือ paranoid personality disorder นะคะ เป็นกลุ่มของคนที่มีบุคลิกภาพแบบสุดโต่ง เมย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แต่เมย์ไม่ได้เป็น paranoid นะคะ เมย์เป็น borderline personality disorder borderline เป็นโรคที่เรียกภาษาชาวบ้านเลย ภาษาไทยชาวชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ คือโรครักแรงเกลียดแรง โรคนี้เป็นโรคที่แตกต่างจากพวกโรคต่อต้านสังคม โรคเห็นแก่ตัว หรือไม่ใช่โรคโรคเห็นแก่ตัว โรคหลงตัวเอง โรคหวาดระแวง แล้วก็โรคเรียกร้องความสนใจ พวกนี้อยู่จะอยู่ในเครือเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่า borderline จะต่างออกไป borderline จะเป็นโรคที่ บุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงก็คือแบบสุดโต่งก็คือว่าจะเป็นคนที่เหมือนขึ้นสุดแล้วลงให้มิด เป็น roller coaster ค่ะตลอดเวลา คือต้องถ้าดีใจดีใจสุด ถ้าเสียใจเสียใจสุด อันนี้คือ borderline และ borderline จะชอบแบบเหมือนประมาณว่าอย่ามาทำกูก่อนนะ ถ้ากูไม่เคยทำอะไรมึงอย่ามาทำกูก่อนนะ ถ้าถ้ามึงทำกูนะกูเอามึงตายเลยนะ คือแล้วใครที่มาทำอะไรเมย์ก่อนจะเป็นเป้าคือจะคุณจะเป็นเป้าหมายที่เมย์จะโจมตีไปถึงที่สุด แต่อย่านะคะ อย่ามาทำอะไรเมย์ก่อนเลย รักษาอยู่และก่อนอื่นเราเราจะรักษาพวกนี้หายไม่หายมันก็มันก็ขึ้นแล้วแต่เราด้วยนะคะ อย่างอื่นเลยคือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความไม่ปกติกับกับลักษณะนิสัยของตัวเอง หรือบุคลิกภาพของตัวเองเข้าหาหมอเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นเป็นแบบว่า คุณไม่ได้เป็นบ้านะ คือไม่ได้ไม่ได้บอกคุณเป็นบ้า แต่คือการที่เข้าหาหมอคุณจะรู้รู้ถึงกระทั่งต้นเหตุ ว่าต้นเหตุมาจากอะไร พอเรารู้ถึงต้นเหตุแล้วเนี่ยเราจะมีความเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นมากขึ้น แล้วเราจะไม่ต่อต้าน การต่อต้านมันจะน้อยมาก แต่ถ้าแต่สำหรับเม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 ของเมเป็น positive นะคะ ก็เลยก็เลยก็เลย ดีกว่าคนอื่นที่เขาไม่ยังไม่ยอมรับว่าเขาเป็นอีกเยอะ เอ่อเราจะมาเข้าเรื่องดีกว่านะคะ เรื่องที่เมย์จะมาพูดถึงเนี่ยที่น้องเขาบอกน้องเขาเป็นโรคโรคนี้นะคะ โรคนี้มีความอันตรายในตัวเองยังไง แล้วก็มีความอันตรายต่อผู้คนที่อยู่รอบรอบรอบตัวน้องเขายังไงนะคะ โรค paranoid paranoid personality disorder นะคะ โรคนี้คือบุคลิกภาพที่มีแนวโน้มที่จะโจมตีในทางคำพูดก่อนอ่ะคนที่เป็นโรคนี้นะคะเรามาตั้งเอ่อเรามาสังเกตกันดีกว่าว่าในสิ่งที่น้องเขาออกมาพูดเนี่ยเขาโจมตีใครอยู่แล้วหลักฐานมีไหม ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าโรคนี้เป็นโรคที่กลัว เอ่อเป็นโรคที่เขาจะหวาดระแวงตลอดเวลาเขาจะเหมือนจะประมาณว่า สภาวะที่ที่มันคือเหมือนประมาณว่าอยู่ดีเขาก็คิดได้ว่าสมมตินะคะอยู่ดีเขาคิดว่าเฮ้ยนายจ้างคิดไม่ดีกับเขาทั้งที่มันไม่ได้คือ มันก็ยังเป็นปกติธรรมดาอยู่ทุกวันแต่เขาจะรู้สึกขึ้นมาเองอยู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาเองกับทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นกับนายจ้างไม่ใช่จะเป็นแค่แค่ผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะคนที่เป็นโรคนี้จะรู้สึกอย่างนี้กับทุกคนว่าอยู่ดีจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยจะรู้สึกว่าเขาเขาจะกลัวการหักหลังหรือ เขาจะกลัวคือเหมือนเขาจะแบบเหมือนแบบอยู่ดีเขาก็รู้สึกหวาดระแวงขึ้นมาเขาจึงกระทำการทำร้ายคนที่เขารู้สึกว่าจะทำร้ายเขาเนี่ยก่อนอันนี้คือโรคหวาดระแวงอันนี้คือความอันตรายของโรคนี้นะคะโรคนี้จะบุคลิกภาพเป็นรูปเป็นแนวโน้มของบุคลิกภาพนะคะเป็นเป็นจะสมมติจะเป็นการทำร้ายทางด้านคำพูดก่อนพวกเขาจะชอบแบบว่าลือ คือเหมือนประมาณว่าจะชอบแพร่ข่าวลือที่เป็นข่าวลืออันเป็นเท็จนะคะข่าวลือเป็นเท็จอาจจะสมมติว่าฟ้องร้องนายจ้างว่าทำลายอาชีพทาง อาชีพของเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะกล่าวหาหน่วยงานราชการทำลายชีวิตเขาอะไรเงี้ยทั้งที่มันไม่มีมูลความจริงอยู่เลย คือ จะบอกว่าโรคนี้ เอ่อเขาจะเหมือนแบบเหมือนไบโพล่าไหมไบโพล่าจะหลายๆอย่างจะรวมกันนะคะไบโพล่าจะเป็นไบโพล่าจะรู้สึกว่าเหนื่อยในตัวเองแต่เป็นโรคนี้จะไม่รู้สึกเหนื่อยในตัวเองเป็นโรคนี้จะรู้สึกมีความสนุกมีความสะใจในชีวิตแล้วก็ มีความตื่นเต้นตลอดเวลาในในการที่เขาโกหกคนอื่นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเจ๋งอ่ะเขาคือเขาเจ๋งอ่ะ แล้ว ผู้ที่สงสัยนะคะ พวกเขาพวกเนี้ยเขาจะเขาจะทำโดยที่เขาไม่สงสัยชีวิตตัวเองเลยนะ ไม่สงสัยเลยแต่เขารู้แหละว่าเขาเป็นอะไรแต่แต่ว่าเขาก็จะทำต่อไปเขาคิดว่าโรคของเขาเฟี้ยวมาก คนที่เป็นโรคหวาดระแวงมันมันจะมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งนิดนึง แล้วข้อสังเกตของคนที่เป็นบุคลิกภาพนี้นะคะบุคลิกภาพผิดปกติแบบ paranoid นี้นะคะ ไม่มีใครนะคะที่จะสามารถบอกให้เขาหยุดในการหวาดระแวงคนอื่นได้ ถ้าคุณเข้าไปช่วยเขาเข้าไปช่วยพูดให้ไม่ให้หวาดระแวงคนอื่นคุณนั่นแหละจะเป็นเป้าที่เขาจะหวาดระแวงคุณคุณแทนและไม่ใช่เรื่องตลกถ้าเขาหวาดระแวงคุณแล้วคนเราบางคนถามว่าทำไมหวาดระแวงแล้วไม่ออกห่างจากคนนี้ทำไมต้องไปทำร้ายเขาก็นั่นแหละสิคะทำไมแม่ก็ยัง คือก็คือมันเป็นโรคมันเป็นมันเป็นพฤติกรรมของโรคโรคนี้อย่างบางคนว่าโอ๊ยฉันกลัวฉันหวาดระแวงฉันกลัวฉันกลัวแต่ทำไมยังไปทำร้ายเขา แปลกไหมคะ มันก็เหมือนเหมือนแบบเอ้ยแบบเหมือนพวกที่แบบเล่นยาแล้วหลอนอะไรเงี้ยคุณบอกทำไมทำไมคือหวาดระแวงเขาต้องไปทำร้ายคนอื่น ก็นั่นน่ะสิคะ คือเขาคิดว่าโรคที่เขาคิดว่าคนอื่นกำลังทำร้ายเขา เพราะฉะนั้นถ้าไอคนที่เขาคิดอะคือเหมือนแบบเขาคิดเขาตั้งเขาตั้งกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มเอ่อกลุ่มเป้าหมายของเขาไว้แล้วเนี่ยว่าไอคนเนี้ยไอคนนี้ต้องทำอะไรฉันแน่เลย เขาจะฆ่าคนนี้ก่อน เขาฆ่าคนนี้ก่อนเพราะว่าเขากลัวคนนี้ทำอะไรเขาก่อนไงคะ อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของเป็นเป็นพฤติกรรมเป็นเป็นพฤติกรรมของคนที่มีบุคลิกภาพแบบว่า paranoid นะคะ มันไม่ใช่แค่จะบอกว่าเป็นคุณเป็นโรค คุณเป็นโรคเอ่อ panic อย่างเดียว panic มันเป็นได้แบบโหเป็นได้แบบโคตรสุดโต่งอ่ะจริงๆ และโรคพวกนี้คือโรคที่เป็นแบบพวกโรคหลงตัวเองเอ่อโรคต่อต้านสังคม แล้วก็โรคเอ่อ panic แล้วก็โรคเรียกร้องความสนใจนะคะ จะมีความเขาเรียกว่าอะไรความน่ากลัวแบ่งเลเวลกันออกไป ที่น่ากลัวจริงๆก็คือโรค ต่อต้านสังคมหรือ anti social พวกโรคพวกนี้ค่ะ บอกเลยว่าเขาจะทำอะไรแบบต่อหน้าคุณ เขาจะด่าคุณ เขาชอบด่าคน เขาชอบทำให้คุณรู้สึกว่าอับอายขายขี้หน้าต่อหน้าคนอื่น เขาจะทำอย่างนี้ตลอดเวลา เขาจะไม่มีความรู้สึกว่าว่าว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด คนพวกนี้จะไม่มี คือไม่มีคุณธรรมแล้ว ไม่ทราบว่าอะไรที่เขาเจอมาในอดีต แล้วทำให้เขาต้องเป็นโรคของบุคลิกภาพผิดปกติสุดโต่งแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงยากพอสมควร ถ้าคุณยังเป็น negative อยู่ หรือว่าถ้าคุณยังคิดว่าคุณเป็นอะไร คุณปรึกษาหมอค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยฉันเป็นอะไรวะ เฮ้ย อย่าพึ่งค่ะ ปรึกษาหมอ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าใครก็แล้วแต่นี้ไม่มี call center นะคะสำหรับพวกที่เป็นโรคประสาทพวกนี้โทรไปปรึกษาได้ฟรีนะคะ ว่าด้วยบุคลิกภาพหวาดระแวงเบื้องต้นนะคะ แม้ว่าคนส่วนใหญ่ที่มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพเนี่ย เอ่อพวกนี้แบบหวาดระแวงอ่ะอาจจะขี้สงสัยคนรอบข้างนะคะ พวกเขาจะไม่พวกเขาจะไม่ก่อกวนคุณถ้าหากว่าผู้ที่มีบุคลิกภาพหวาดระแวง และมีภาวะบุคลิกภาพขัดแย้งสูงเนี่ยร่วมด้วย เขาจะทำลายชีวิตคุณ เพราะพวกเขาเชื่อมโยงความหวาดกลัวสู่เป้ากล่าวโทษ นอกเหนือจากลักษณะเฉพาะพื้นฐานของบุคคลขัดแย้งสูง พวกนี้แล้วนะคะผู้มีบุคลิกผู้ผู้ที่มีบุคลิกภาพขัดแย้งสูงแบบหวาดระแวงจะมีลักษณะนิสัยของบุคลิกภาพแบบหวาดระแวงตามที่ระบุไว้ก็คือ เอ่อมันจะมีระบุไว้อะไรบ้างเดี๋ยวเมย์จะมาเล่าแล้วก็ระบุเป็นข้อๆค่ะ พื้นฐานของ ดี เอ็ม เอส คนที่มีบุคลิกภาพขัดแย้งสูงไม่ว่าจะเป็นเอ่อ borderline personality ก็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 ใช่ แล้วก็ โรคหลงตัวเอง โรค panic โรคต่อต้านสังคม แล้วก็โรค อะไรนะเรียกร้องการความสนใจนะคะ ก็คือจะมีแบบว่าความคิดสุดขั้ว ความคิดสุดขั้วก็จะประมาณว่า บุคลิกภาพแบบขัดแย้งสูงมีแนวโน้ม ความขัดแย้งในแง่ที่ทางแก้ไขเพียงทางเดียว เช่น ทุกคนทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการค่ะ ผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบขัดแย้งสูง คือมีอย่างเดียวเลยค่ะ ที่รักษาเขาได้คือ คุณต้องทำทำตามในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เอ่อคือมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าพวกเขาจะประนีประนอมกับคุณหรือจะยืดหยุ่นกับคุณได้นะคะพวกที่มีโรคแบบนี้นะ ยังคาดหวังถึงผลลัพธ์ร้ายแรงด้วยค่ะพวกคนพวกนี้คือเขาจะคาดหวังถึงผลลัพธ์ร้ายแรงนั่นคือ การทำให้คุณเสียชีวิตก็คือการทำให้คุณตายการฆาตกรรมนั่นเองค่ะ อันตรายไหมล่ะคะอันตรายมากนะแล้วก็อารมณ์รุนแรงหรือจัดการไม่ได้เลย คือเขาพวกนี้เขาชอบข่มขู่พฤติกรรมของเขาคนชอบข่มขู่ เดี๋ยวระวังเซอร์ไพรส์นะจ๊ะจะมีเซอร์ไพรส์นะจ๊ะเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ big surprise ชอบข่มขู่ตลอดเวลาคนพวกนี้ที่มีบุคลิกภาพแบบขัดแย้งสูงพวกนี้แบบสุดโต่งชอบขู่นะคะขู่ว่าจะฆ่าตัวตายบ้างแหละขู่ว่าตัวเองจะฆ่าตายขู่ว่าเขาจะฆ่าคุณบ้างแหละแต่อย่าประมาทนะคะ ถ้าโรคนี้มันถึงขีดถึงสุดยอดขึ้นมาพฤติกรรมสุดโต่งหรือการข่มขู่พวกนี้ เขาจะหมกมุ่นค่ะเขาจะหมกมุ่นกับผู้ที่เขากล่าวโทษตลอดเวลาฉันไม่ไปไหนหรอกสิบยี่สิบปีก็แม่งอยู่ตรงเนี้ยคือจะอีนี่อีนี่อีนี่เลวอีนี่เลวอีนี่เลวคือทำอะไรไม่ได้ก็จะทำอย่างนั้นอ่ะ เขาจะต้องคือเขาคิดว่าเขาต้องฆ่าให้ได้ยังไงเขาจะฆ่าให้ได้ มีความระแวงตัวเองว่าผู้อื่นจะทำร้ายตัวเองนะคะก็ผูกใจเจ็บใน มูลเหตุเล็กน้อยหรือไม่มีอยู่จริงเลยคือเหมือนสร้างขึ้นมาซะงั้น เอ่อกลัวว่าผู้คนอื่นหรือบุคลิกหรือกลุ่มบุคคลนะคะหรือผู้กล่าวว่าผู้คนอื่นๆน่ะ กำลังวางแผนอย่างลับๆเพื่อต่อต้านพวกเขา หรือวิพากษ์วิจารณ์ชื่อเสียงของพวกเขาและมีปฏิกิริยาตอบสนองเกินกว่าเหตุด้วยความโกรธหรือการทำร้ายกลับ อันตรายค่ะ อันตรายผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ขัดแย้งสูงที่หวาดระแวงเนี่ยอันตรายแผนลับอยู่ทั่วทุกที่เลยค่ะ เขามีแผนลับอยู่ทั่วทุกที่เลยจริงๆ เพราะเขากลัวว่าผู้คนในที่ทำงานหรือผู้คนในสังคมของเขาเพื่อนๆฝูงของเขาเนี่ยพยายามสกัดกั้นความก้าวหน้าทางอาชีพของเขาหรืออิจฉาเขานั่นเองนะคะเขาจะคิดอย่างนี้ และคือเอ่อ พวกเขาก็จะกำลังวางแผนทำร้ายเธอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เธอต้องชิงทำร้ายก่อนเธอต้องฆ่าก่อน มันเหมือน คนเป็นโรคจิตอะแต่ไม่ใช่โรคจิตคือมันเป็นบุคลิกภาพที่ที่ถามว่ามันรักษาได้ไหมรักษาได้ถ้าคุณต้องการที่จะรักษาจริงๆรักษาได้ค่ะแต่คนที่ซวยคือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ คนที่อยู่รอบๆตัวน้องเขาว่าถ้าเขาน้องเขาเป็นโรคนี้จริงๆนะ คือซวยเว้ย จริงๆอันนี้คือให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพแบบขัดแย้งสูงอย่างที่น้องเขาบอกน้องเขาเป็นนะคะก็ ตั้งสังเกตข้อสังเกตกันเองแล้วกันเนาะ
แต่ดวงเดือน มีดวงเดียวเลิศวิไล เด่นอำไพ ชวนหลงไหล ยิ่งกว่าดาว บนท้องฟ้า แล้วดารา มีหลากหลาย จะเอ่ยปากฝากรักดาว ดวงพราวพราย อยู่ที่จิต แล้วแต่ใจ ใฝ่หาดาว เมื่อถึงคราว รักจะกำหนด ให้แสง ดวงดาราบนท้องฟ้าล้วนงามเจิด ยิ่งมองยิ่งเพลิดเพลินยิ่งสุขแสน แต่ขอเลือกดวงเดือนแนบกายแทน รักแนบแน่น ซาบซึ้งตรึงอุรา ดังความรัก ที่รักเธอ เศร้าคิดถึง จิตรำพึงเพียงพักเธอเฝ้าครวญหา แม้หญิงอื่น มีให้เลือก เลือกกันนา ขอบูชา เลือกน้องยา เป็น คู่ใจ ไม่มีเสียง นั่ง นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ด้วยกัน ไม่ได้ซ้อมเลย ร้องไม่ได้เลย